ค่ะเดี๋ยวหมอจะใช้เทคนิคพิเศษ Duo Technique ของทางนิติพลคลินิกแก้ไขปัญหาใบหน้าของน้องนะคะ
สวัสดีค่ะชื่อพีนะคะ วันนี้ก็มีปัญหาหน้าแก้มแบนค่ะ แล้วก็หน้าแก้มยุบก็เลยอยากเติมหน้าแก้มให้มันดูอิ่มฟูขึ้นดูหวานละมุนขึ้นค่ะ
ค่ะเคสนี้นะคะน้องมีความกังวลใจเกี่ยวกับหน้าแก้มที่แบนนะคะทำให้หน้าดูดุแล้วก็ไม่มีมิตินะคะเวลาถ่ายรูปเนี่ยไม่มีความมั่นใจค่ะเดี๋ยวหมอจะใช้เทคนิคพิเศษ Duo Technique ของทางนิติพลคลินิกแก้ไขปัญหาใบหน้าของน้องนะคะ หลังทำนะคะจะสังเกตได้ว่าใบหน้าของน้องหน้าแก้มทั้งสองข้างเนี่ยมีความอิ่มฟูยิ่งขึ้นมีความสดใสยิ่งขึ้นแล้วก็ละมุนมากขึ้นด้วยค่ะ สำหรับใครที่อยากมีใบหน้าที่สวยสดใสละมุนขึ้นเหมือนน้องพีนะคะสามารถเข้ามาปรึกษากับหมอได้ที่นิพนธ์คลินิกทุกสาขาได้เลยนะคะ